ลำเขื่อนแก้วมันเป็นไง
ก็ลูกคนใหม่ของพี่หม่ำนะครับอยู่ที่จังหวัดอะไรนะ
อยู่ที่เชียงรายครับ
ไม่ใช่คนเดินนะคนเก่าพี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับคุยเรื่องนี้เพลงลำคำเขื่อนแก้วเนี่ยวันที่ตุลาเนี่ย20เนี่ย 11 โมง
ทำไมต้องโกรธโมโหอะไรเพราะเนี่ย
ไม่ได้โมโหนี่มันเฮ้ย
นี่คุยดีๆแล้วนะ
นี่พระเอกครับนี่นางเอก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 นี่พระเอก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 หมดเลยอันนี้ก็พระเอกเหมือนกันครับพระเอกเหมือนกัน พระเอกพ่อพระเอกพ่อพระเอกพ่อ
ทำไมถึงต้องเป็นเพลงลำคำเขื่อนแก้วพี่หม่ำมันเป็นไง
ผมเป็นคนสำเนียกสำนึกในบ้านเกิดมากกว่าครับก็เลยเอ๊ะเรื่องนี้แหละเพลงลำคำเขื่อนแก้วอำเภอคำเขื่อนแก้ว ลมพุกลมพุก อาจารย์เล่นไหมอาจารย์ว่าดีเหมือนกันช่วงนี้ก็ไม่เคยมีงานเอาอาจารย์บอกเอา หาคนเดียวเลย
เลยเดบิวต์มาเลยพี่คนนี้เรื่อง
โอ้โห คนนี้หาคนเดียวเลยเล่นผิดเล่นถูกหัวเราะอยู่ทั้งวัน action ขำไปก่อนแล้ว
เอาคุณสลาเป็นไงเอาไหนๆชงมาแล้วอ่ะชงมาแล้ว
อ้าวมา ก่อนเลย
อ่ะเป็นไงความรู้สึกรับเรื่องนี้รับเลยไหมเป็นพี่หม่ำ
ก็รับเพราะเขานี่แหละครับ
มี
เขายังไม่ได้ถามว่ารับไม่รับเลยเขาบอกว่าไปนะไปนะ
ไปนะไปเลย
ไปเลย
ก็ไปตามนั้นเลยครับ
แล้วมันยากไหมคะลูกหา เห็นว่าขำอย่างเดียวเนี่ยยากไหม
ผมเล่นยากครับ แต่ว่าพอดีพี่หม่ำก็เขียนบทให้ขำอย่างเดียว ก็มีหน้าที่ขำอย่างเดียวเลย
ภรรยาในเรื่องของเราเป็นใครฮะเป็นแบบไหมครับภรรยาในเรื่องเรา
อันนั้นเดอะแบกนะครับ สุนารีคนสายพิน เขาจะเป็นทั้งคน รับบทเองแล้วก็บอกบทครูสลากำกับครูสลาต่อจากผู้กำกับอีกทีครับ
บางทีแบบ action ปั๊บพอเขามองหน้าสุนารีแล้วก็ มาก่อนแล้วแต่ก็ได้ take ที่2 take ที่3 take ที่4เนี่ยเขาก็เริ่มหายขำแล้ว
ได้อยู่ ครับพระเอกของเราครับพี่ซี
เนี่ยสิ
ครับ
เรื่องนี้ก็คือมาแบบหล่อๆหรือว่าแบบต้องมีอีสาน
ซีครับ
หรือว่ามาขำมาอะไร
หรืออะไรบ้างไหมครับ
ไม่ฮะจริงๆก็จริงๆผมเนี่ยก็เหมือนครูสลาเลยนะจริงๆก็ไม่ได้เล่นละครมา
บ้างเลย
นานมากๆก็ตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ ยังชอบการเป็นพิธีกรอยู่พี่หม่ำมาบอกปุ๊บก็แค่ถามเพราะว่าพี่เล่นหรือเปล่ามีครูสลาไหมมีน้องๆไหมเนี่ยได้ร่วมงานผมก็ไม่ได้ดูบทเลยด้วยซ้ำผมบอกผมเล่นเลยเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศ
มัน ไม่มีบทอยู่แล้ว
มี
มาถึงก็เล่นกันเลย
ครับแล้วมันสนุกสนานมากผมรู้สึกว่าผมก็จะบอกตลอดเลยว่าคนที่เป็นแฟนคลับพี่หม่ำครับคุณจะได้ดูได้ติดตามหนังภาพไม่ใช่เรา เขากรี๊ดคนอื่นเนี่ยนี่คือบรรยากาศที่อยู่ในกองและครูสลาจะไม่ขำได้ยังไง แล้วพวกเราก็ขำเพราะว่าสิ่งอย่างที่บอกว่าเราได้เห็นภาพยนตร์ของพี่หม่ำเนี่ยคือเราเห็นลายเซ็นเขาอะ มันทุกอย่างมันถูกขมวดแล้วเอามารวมอยู่เป็นละครผมว่ามีหลายคนผมว่ามันเป็นบรรยากาศเป็นโอกาสที่ดีที่ครอบครัวจะได้มาหน้าจอทีวีอีกครั้งหนึ่งกินข้าวด้วยกันมันเป็นละครย่อยง่ายๆครับ สนุกสนานเนี่ยบรรยากาศก็เป็นแบบนี้
เป็นนางเอกเรื่องแรก
นางเอก 3คนเลย
มานางเอก 3 คนเลยมาเลยอ่ะ
นางเอก 3 กับพระเอก4พระเอก4
พระเอกสี่เดี๋ยวพระเอก ต่อนะเราต่อนะสี่คนอ่ะ
นางเอกก่อน
นางเอกเลยพี่
ก็การกลับมาเล่นละครครั้งนี้ในรอบ 5-6 ปีก็ต้องขอบคุณพี่หม่ำแล้วก็พี่ๆทุกคนที่เหมือนชวนเรามาเล่นตอนแรกก็แบบอุ้ยพี่หม่ำทำละครก็เลยตัดสินใจเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเป็น comedy ที่เรารู้สึกว่าทำการบ้านเยอะเหมือนกันเพราะว่าต้องเตรียมขำแต่ดีใจค่ะทุกคนบรรยากาศในกองมันมีความสนุกอยู่แล้วมีเสียงหัวเราะอยู่แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามอย่างที่พี่ซีบอกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่ย่อยง่ายถ้า Family ได้ดูคิดว่าต้องสนุกอีกเรื่องนึง
สำหรับหนูนะคะก็คือดีใจค่ะได้ร่วมงานกับพ่อหม่ำคือเป็นเรื่องที่สอง แล้วก็รู้สึกแบบว่าไม่ต้องซีเรียสกับการอ่านบทเลยไปซีเรียสหน้ากองทีเดียวเพราะว่า improvise ตลอดเวลา improvise ตลอดเวลา
น้องพูดความในใจอยู่นะคะ
มีการเปลี่ยนบทตลอดเวลาจริงๆพ่อจะเป็นคนแบบว่าเอ้ยบทนี้ไม่ดีก็เปลี่ยน
ใช่
เขาอัดอั้นนะดู
จะร้องไห้แล้วนะ
แต่จริงๆแล้วน่ะมันก็อยู่ในลายนั่นแหละมันไม่ไปไหนหรอกมันเพียงแค่คำพูดมันทันสมัยขึ้นแค่นั้นเอง มันก็อยู่ในลายเดิมนั่นแหละ
ใช่ไหมใช่ใช่กัน
เด็กๆผู้ชายมาพูดบ้าง
พระเอก
พูดความในใจซะ
พระเอกอีก3คนพระเอก4คน อันนี้เพิ่งสึกครับอันนี้เพิ่งสึก2คน สึกก่อนกำหนดครับทะเลาะกับหลวงพ่อครับ
นี่เราก็เอาความจริงมาพูดนะ
ยังไง
ก็ ในกุฏิก็จะมี
ไม่ใช่
เกี่ยวกับละคร
เรื่องนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
คือละครเรื่องนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศอบอุ่นมาก อย่างที่สาวๆบอกคือเรื่องบทเนี่ยเราอ่านมาเป็นการบ้านเฉยๆแต่พอถึงหน้าเซตเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้กำกับเดินมาเนี่ยเราต้องตั้งสติไว้เลยว่าเปลี่ยนบทแน่นอนแล้วก็หน้างานจะเป็นไงก็ลุ้นอีกทีสนุกมากๆจริงๆครับ
ในเรื่องการฆาตกรรมเนี่ยมันก็จะมี
เฮ้ยนั่นจะเข้ากับนางงาเฮ้ย คนละเรื่องกันแล้ว คนละเรื่องแล้ว
ติดกันเมื่อกี้อันนี้อ่ะ
ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับพี่หม่ำในด้านละครแล้วก็บรรพบุรุษถึงพี่ซีเนี่ยนะฮะ
ไอดอลต้นแบบ
ไอดอล
แต่สี่ตัวเนี่ยชอบอำผม
ว่า
ทุกเรื่องเวลาเทคเวลาอะไรแบบถ้าผมเดินมาน่ะเขาเดินมาแล้วเดินมาเขาเดินไปแล้วเดินมาเดินไปแล้วแล้วก็เป็นก็เป็นได้หลอกอีก
ใช่เขาแก้บทตลอดครับเราท่อง dialogue ไปปุ๊บพอจะเข้าปุ๊บ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเขาจะใช้นิ้วก้อยชี้นิ้วก้อยเป็นอะไร
ก็มันงอครับ มันงอเพราะว่าไปทิ่มตาพ่อใครบางคนครับ
ครับดีใจครับขอบคุณครับ
โอ้ดีใจครับดีใจครับแล้วก็ไม่เครียดด้วยเพราะว่าเล่นกันอยู่กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็พี่หม่ำก็ คือคิดว่าน่าจะดุแต่ว่าไม่ดุนะแค่หน้าดุเฉย
หน้าเป็นอย่างนี้เอง
หน้าเป็นอย่างนี้เหรอ แล้วทำไมเวลาพูดแล้วจมูกมันอ้า เกลียด
เนี่ยบทถึงน้อยครับเพราะผมเพิ่งเป็นอย่างนี้
ดีใจ
ก็ดูสิคนนี้ไม่จะอำอยู่เลยจีบมันรวมหัวกัน
เอามีความในใจจะพูดถึงพี่หม่ำหน่อยไหมแบบ ตั้งแต่ เล่นทำงานกันด้วยกันมาเลยเรื่องนี้
อยากบอกเบื้องหลังทุกคนจะเห็นความสนุกความฮาของพี่หม่ำด้านหน้าจอครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าพี่หม่ำเนี่ยเป็นเหมือนผู้ให้โอกาสแล้วก็ให้ความรู้เลย
ให้อะไร
อะไรนะ
เออ
ไม่ให้โอกาสซึ่งเราเป็นศิลปินฮะ
ไม่ในยุ้งข้าวในยุ้งข้าวเล่นทุกคนแหละ
ครับ
ทั้งหมดทุกคนในยุ้งข้าวอ่ะ
ครับ
ขาดแต่จ่อยคนเดียวคนนั้นแหละ
ไม่ใช่พี่
มันไม่รับเล่น ไม่เล่นเพราะไม่ถนัดละครถนัดหนังบอกถนัดหนังมากกว่า
ครับ
จ้า
ใช่
จ้าขอบคุณ
เบรกแทบไม่ทัน
ได้ประมาณนี้พี่หม่ำไปตรงกลางเลยไปฝากหน่อยไปฝากหน่อยไปฝากหน่อยเรื่องนี้เอามา
วันที่ 20 ตุลา 11 โมง
เอาเร็วๆนี้ดีกว่า
อะไรนะ
เร็วๆนี้
เอาเร็วๆนี้ก็ได้เร็วๆนี้ก็ได้เอาแล้วแต่เอายังไงก็ได้เร็วๆนี้แหละไม่รู้ว่าวันไหนก็เร็วๆนี้แหละ เร็วๆนี้แหละน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ไม่รู้ อาจจะเป็นเดือนตุลาก็ได้อาจจะก็ไม่ใช่อีกเดี๋ยวรอฟังอีกทีนึงว่ามันจะเป็นเดือนไหนนะ แล้วก็ไปบอกกันทีแรกใครอีกอ้าว
ครับปากสว่างครับ
สวัสดีครับอ้าวปากสว่างครับผมมาทำไมเขาจะเลิกกันแล้วครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์สักนิดนึง
ได้ครับได้ครับ
ขออนุญาตครับ
แล้วเขาจะเลิกกันแล้วทำไงดีเนี่ย
ขออีกนิด
ได้มีเรื่องอะไรครับปากสว่าง
พูดถึงละครเรื่องนี้หน่อย
เพลงลำคำขืนแก้วครับ
เรื่องราวเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
อาจารย์เล่าอาจารย์เล่า
คำแก้วเป็นคนหนึ่งในยโสธร คนรักบ้านเกิด
ครับ
ทำอะไรก็ต้องมีชื่อเกี่ยวกับบ้านเกิดตัวเอง
ถูกต้องครับ
แต่เรื่องราวจริงเป็นเรื่อง วิถีชีวิตชาวบ้านที่ต่อสู้กับความลำบากผ่านเสียงเพลงเสียง
น่ากลัวมากๆแล้วก็เรื่องเนี้ยรวมนักร้อง
ยุ้งข้าว
ในเรื่องไว้เยอะมาก
น้องร้องยุ้งข้าวทั้งหมดเลย
เยอะมากขอถามพี่น้องนักร้องของผมสักนิดนึงได้ไหมครับขออนุญาตนะครับ ต้องมี